สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ที่ไหน Soul Korea Town ค่ะ
ใช่ครับ
เรียกว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนกับ community เนาะของเกาหลีที่แบบมาเปิดเป็นที่แรกในเมืองไทยนะคะ อยู่ที่เอกมัยนี่เองค่ะ
อ่าเป็นเป็นเป็นที่แรกของย่านเอกเอกมัยแถวนี้ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ที่เนี่ยเหมือนกับจะมี สาม ชั้นนะคะ
ใช่
อยู่ตรงไหนคะพี่ต้น
อยู่ตรงเอกมัยระหว่างซอยสิบสองแล้วก็สิบสี่นะครับ ข้างๆร้านเท ตรงข้ามกับนั่งเล่น โอเค
เราไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ
ไป
แรกนะคะเราก็มาเอารถเข็นกันนะคะเผื่อเราจะช็อปเยอะเนาะแล้วเขาก็จะมีตะกร้าให้แบบนี้เลย แล้วเราก็พร้อมไปช็อปแล้วค่ะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมนะคะ นี่เป็นแบบเหมือนซีเรียลเนาะ
อืม
มีกิมจินะคะสำหรับคนชอบทาน ก็จะมีหลายแบบนะคะ เป็นแบบกระปุก หรือว่าเป็นแบบซอง
อือฮึ
น่ากินมาก ตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนแบบเครื่องเคียงของเกาหลีนะคะ
อืม
นี่ คือมันดูง่ายมากเพื่อนๆ ก็คือซื้อซองนี้ไปอะแล้วก็แบบเหมือนเอาไปเทใส่หม้อต้มได้เลย ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นพวกขนมนะคะ ขนมเกาหลีต่างๆ เฮ้ย อันนี้น่าลอง จะเป็นเหมือนประมาณเล
อืม
เลเขาไหม นี่
ใช่เนี่ยใช่
แล้วก็มีขนมชินจัง
เอ้ยเดี๋ยวชินจังเกาหลีนะ
เออ ชินจังเกาหลีหรือเปล่า เดี๋ยวเอาอันนี้ไปลอง อุ๊ย อันนี้ก็น่าลองอ่ะ เอาไหนดี
อันนี้ดีกว่า
เอ ต่อไปก็จะเป็นพวก
โซจ
โซจูต่างๆ
ู
สวรรค์ของแบบนักดื่มนะคะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เป็นรสเหมือนกับ
ยาคู
ยาคูอะ
อ่า
รสยาคู มีแทบทุกรสเลยนะ ที่พลอยเห็น นี่พลอยชอบรสนี้ พีช
โอเค
แช่เย็นๆแล้วกินนี่คือปังมาก
จัดไป
นี่แนะนำค่ะ แนะนำ แล้วก็อันนี้ อันนี้อร่อยมากทุกคน คือถ้าใครยังไม่ลองชิมเนี่ย แนะนำให้ไปชิม เพราะว่าอันเนี้ย ตั้งแต่ที่กินมาคือยกให้เป็น the best แล้ว ก็คืออร่อยจริงๆ เอาไปเลยค่ะ เอาไปเติมค่ะ อันนี้เป็นของที่ต้องมีติดตู้เย็น อุ้ยแต่เขาก็มีหลายแบบอยู่นะ อย่างเงี้ย
เออ
อันเนี้ยไม่เคยเห็นรสนี้
เออเหมือนซุปซุปเปอร์ที่อื่นจะจะจะไม่มีรสนี้
อืม ใช่ แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ นี่ก็เป็นนม นมเกาหลี นมกล้วยอันนี้ก็อร่อย นี่มีกล้วยมีสตรอเบอรี่อร่อยมากอันนี้ นี่แล้วก็อันนี้ สำหรับใครที่ชอบกิน ห้ามพลาดก็คือเอาไปทอดเองได้เลยนะคะ อันใหญ่มากดูเทียบกับหน้า อันใหญ่จริงนี่ ชีสเน้นๆ ราคาก็สามร้อยยี่สิบบาทถุงนี้สำหรับคนชอบตอกบกกี เนาะเป็นแบบเขาขายแบบถุงใหญ่มากๆอ่ะ เนี่ยก็จะบอกเลยอันนี้เป็นรส spicy อันนี้เอาไปทำกินเองได้เลย แล้วก็มีหลายแบบด้วยนะคะ มีหลายแบบให้เลือกสรร อันนี้เป็นฮอทดอก and ตอกบกกี
โคชูจังนี่คนไทยก็จะคุ้นหน่อย เราเอาไปอันนึง
อืม
เอาไว้กินกับ
โอเค มีหลายไซส์
ปิ้งย่าง
มีมีไซส์นี้แล้วก็ไซส์นี้
ใช่
ก็จะเป็นแบบเหมือน soybean
อ่าฮะ
ส่วนสีเขียวก็จะเป็น
ซัมจัง
ซัมจัง spicy dipping sauce นี่มีซอส
ถูกไหม
มาม่าเผ็ด เกาหลีด้วย สำหรับใครที่ชอบเผ็ดๆ ที่มีในซองแล้วไม่สะใจก็ ซื้ออันนี้ไปเผื่อสำหรับเติมได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรดาเกี๊ยวต่างๆนะคะ ก็คือเลือกเอาไปทอดได้เลย อุ๊ย เกี๊ยวทอดน่ากินอ่ะ ห่อละสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท อาหารข้าวปั้นเกาหลีค่ะ จะเป็นอาหารเกาหลีแบบว่า
เป็นคิมบับ
เออ ใช่
พร้อมทานเลยที่บอกว่า
นี
อันเนี้ยสามารถซื้อแล้วก็
่
ขึ้นไปทานที่ชั้นสองได้เขาก็จะมีที่นั่งเอาไว้ให้
ใช่ แล้วก็อันนี้อุ๊ยแต่เขาทำน่าทานนะเนี่ย
อืมเขาก็จะมีหลายรสเลย
อันนี้เป็นอืม
อันนี้เป็นทูน่าคิมบับ
ใช่ คิมบับทูน่านะคะ
ครับ
ไส้เยอะอยู่ ส่วนที่มันเป็นแบบ บล็อกอาหารกล่องอ่ะ ก็จะมีให้นะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดกิมจิ นี่ อันนี้ก็น่ากิน เป็นไก่ทอดผัดซอสเกาหลี
อืม
ซึ่งไก่เนี่ยชิ้นใหญ่มาก
อืมอันนี้น่ากิน
ส่วนข้างล่างก็จะเป็นหมูผัดซอสโกชูจัง แต่ให้เยอะอยู่นะคะ ทุกคนไม่ต้องไป pre-order เกาหลีแล้วค่ะ แลคโตฟิตเนี่ยพลอยเคย pre-order มาทานอยู่ มันจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้แบบ เออถ่ายไม่ถ่ายแบบไม่ท้องผูก แล้วก็ถ่ายแบบเป็นประจำทุกวันนะคะ อันนี้จะเป็นซองๆ เป็นวิตามิน ก็คือกินแบบอร่อยมาก มีวางขายแล้วที่นี่ ในราคา สี่ร้อยหกสิบ บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นวิตามินอาหารเสริมคอลลาเจน นี่แล้วก็จะมี ยาสระผมเกาหลีนะคะ ให้เลือกเลยสำหรับใครที่ใช้อยู่ ยาสีฟัน โซนไอติมนะคะ นี่ อันเนี้ยอร่อยมากขอบอก ไอศกรีม ปลาเกาหลีในตำนาน ซึ่งมันจะมีไอศกรีมอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ทานแล้วคือฟินมาก ที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือ ไอศกรีมเมลอนค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ ต้องกินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวรรค์ของคนรักมาม่าเกาหลี เพราะว่า มีทุกแบบเลย น้องไก่เผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วก็ มาม่าหลายๆแบบนะคะ ที่ รอทุกคนมาลองชิมอยู่ ซึ่งโซนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนของเนื้อกระป๋องนะคะ จะเป็นสแปม นี่ ดูน่ากินมาก อันเนี้ยสำหรับไปทำซูชิก็ได้นะคะ นี่ ราคาก็ประมาณ ร้อยถึงสองร้อยนะคะ ก็เหมือนอาหารกระป๋องบ้านเรา นี่ทูน่า
ใช่
แต่รสชาติก็จะเป็นแบบเกาหลี อันนี้เป็นแมลงทอดหรือเปล่า
ใช่น่าจะใช่นะ
เฮ้ย นี่ก็จะเป็นโซนของกระป๋องนะคะ มาม่ากระป๋องหรือว่า ต๊อกกระป๋องก็มี นี่ ต๊อกกระป๋อง อันนี้เป็นชีส เดี๋ยวลองอันนี้นะครับ นี่แต่ก่อนนี้ต้องแบบไปหาซื้อหากินนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วมีสแปร์ที่นี่เยอะมากเลย ไอซ์โยเกิร์ต นี่ไอติมก็น่ารัก โมจิ เป็นโมจิไอติมนะคะ เยอะมากแบบโคนก็มี นี่ของที่เราซื้อนะคะ อืม เห็นข้างล่างด้วย เห็นซุปเปอร์อยู่ข้างล่างนะคะ จะมีเมนูกาแฟด้วย แล้วก็สั่งเกี๊ยว
เออ
ทานเพิ่มได
เกี๊ยวเพิ่มต๊อก้ได้
อืม
ถ้าเกิดเราสั่งไม่ ข้าวเอามานะครับ
นี่เขาก็เสเวฟให้เราแบบนี้เลย
บรรยากาศก็น่านั่งนะ เป็นสถานที่นัดเจอเพื่อนได้เลย แล้วก็ได้ของกลับบ้านไปด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็ลองสั่งเครื่องดื่มสักหน่อยไหม
อ๋อ ใช่เอาอะไรดี
ลองชิม เอาอะไรดี
อยากลองวานิลาลาเต้อะ
ได้ เอาไปเลยเย็น เย็นดีกว่า
เย็น แล้วก็ วานิลาลาเต้เย็นค่ะ ได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ 안녕하세요 อุ้ย เอา อืม ตึ้ง มาลองชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง นี่นะคะ เมนูที่พลอยสั่งวันนี้ก็คือวานิลาลาเต้เย็นนะคะ
คนก่อน
ละมุนมาก แบบ ไม่ต้องเติมอะไรเลยอะ ต่อไปเราชิมกิมบับนะคะ กิมบับที่พลอยเลือกมาวันนี้เป็นไส้หมูนะคะ เพราะว่าชอบกินเนื้อสัตว์ ก็เลย original อ่ะจะไม่มีไม่มีเนื้อสัตว์ แต่อันนี้เลือกมาเป็นไส้หมู
ชิมไก่ อุ้ยเอา อุ้ยมีชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่นี้เลยแล้วกันเนาะ
เออของที่นี่ใหญ่มาก
เลยนะครับ อร่อยเลยอ่ะผมว่าอร่อยเลย
นี่ค่ะชั้นสามนะคะก็จะเป็น Soul Korea Town Hair and Beauty เลยค่ะ
ที่ร้านจะมีโปรโมชั่นเอ่อตัดแล้วก็พวกเคมีอ่ะเราจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่น
เคมีคือทำสี
เคมีพวกคือพวกทำสีพวกยืดดัดอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นช่างเกาหลีเลยหรือว่า
ช่างใช่ค่ะอาจารย์เกาหลีผู้ชายที่นี่จะมีสองคนอาจารย์ผู้ชายกับผู้หญิงเปิดรับคิวแรกสิบโมงเช้าคิวสุดท้าย หกโมงเย็นแต่ถ้าเป็นคิวทำเคมีมันจะค่อนข้างนานก็จะรับสิบโมงเช้าคิวสุดท้ายสี่โมงเย็นนะคะร้านเปิดทุกวัน
อืม อืมโอเคได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะก็แนะนำว่าใครจะมาก็ให้จองมาก่อนนะคะก็จะมีทุกอย่างเลยก็คือดัดทำสีผมตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะอืม เป็น เมลอนนะคะของเกาหลี เหมือนกินเมลอนอะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะทุกคน
อืม
ต้องมาลองชิมนะคะ เมลอนอันละสามสิบกว่าบาทเองค่ะ อร่อยมาก
ช่วงนี้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าพลอย ทำไมดูผิวขาวจัง
จริงเหรอ จริงๆไม่จริงๆแค่ทาครีมเฉยๆเองนะ
ใช่
ก็ Rovectin น่ะใช้เป็นตัวนี้
เฮ้ย
Rovectin Skin Essential Barrier Repair คือเป็นแบบ Face and Body Cream เลย เพราะว่า จริงๆพลอยทาบ่อยมาก มันก็คือเหมือนเห็นเลยว่าแบบมันลื่นแล้วมันก็ดูชุ่มชื้นขึ้น ใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่แล้วก็คุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือใช้ได้ เนื้อครีมเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ คือทำไมถึงใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่จนถึงคุณแม่ตั้งครรภ์ก็เพราะว่าส่วนผสมเขาอ่ะก็คือการันตีว่าอ่อนโยนจริงๆ ถึงกับใช้ทั้งหน้าทั้งตัวได้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่า
พลอยก็เลยเลือกเป็นตัวเนี้ยก็คือตัวเดียวก็คือจบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบวันไหนที่แบบหน้าต้องการความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่อยากพกอะไรไปเยอะแยะ ก็จะใช้ตัวเดียวก็คือจบใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ body ด้วยอะค่ะ
โอเคดีเลยเดี๋ยวไว้ต้องลองมั่ง
ก็ทา
อันเดียวจบเลยนะ
ใช่อันเดียวจบเลยค่ะนี่
ง่าย
ผิวก็จะดูแบบชุ่มชื้นขึ้น อันเนี้ยมันช่วยให้ความแบบชุ่มชื้นมากไม่ว่าคนเหมาะกับคนที่ทำงานอยู่ในห้องแอร์นะคะ หรือว่าโดนแดดบ่อยๆ หรือว่าเป็นผิวแห้งแพ้ง่ายที่ต้องการความชุ่มชื้นเนี่ยสามารถใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลยค่ะเป็น two in one ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทำอาหารก็อาจจะสะดวกในการที่มาเลือกซื้อของกินของใช้เครื่องปรุงสำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วแล้วก็ชอบทานอาหารเกาหลีนะคะ แล้วก็โซจูที่เนี่ยพลอยคิดว่ามีหลากหลายมันก็จะมีรสแปลกๆนู่นนี่นั่นมาให้เราแบบว่าได้ลองมากขึ้น ส่วนใครที่อยากจะ ตัดผมสไตล์เกาหลีเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้ผู้อาจจะถูกใจสำหรับทุกคนที่แบบ เกาหลี fever หรือว่าอินกับทรงผมเกาหลีหรือว่าอะไรที่เป็นเกาหลีเกาหลีอยู่แล้วนะคะพลอยคิดว่าครั้งหน้าสำหรับผมพลอยพลอยก็อาจจะมาลองที่นี่นะคะ เพราะว่า จากตัดผมอะเหลือแค่ห้าร้อยเองค่ะจากเจ็ดร้อยเหลือแค่ห้าร้อยแล้วก็ พวกทำเคมีทุกอย่างก็คือลดหมดเลย เพราะฉะนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลองนะคะสำหรับคลิปนี้พลอยก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับ กำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กด subscribe ให้พลอยนะคะ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าพลอยจะพาไปไหน บ๊ายบาย